สวัสดีครับผมเป็นชแนลวันนี้ผมจะมาแจก addon Magic Ring นะครับ โดย addon Magic Ring จะเพิ่มไอเทมมาเจ็ดไอเทม โดยแต่ละไอเทมจะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ไอเทมตรงนี้ครับจะไม่มีเอฟเฟกต์โดยวิธีการครับเราเอาแท่งทองครับ วางอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ Magic Ring มานะครับ เอามาครับ โดยที่เราเริ่มแรกเลยคือ Magic Ring ครับ Magic Ring ธรรมดาจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ ต่อมาเป็นไอเทม Magic Ring of Heat นะครับ เมื่อเรามีไอเทมนี้อยู่ในตัวเราก็จะได้เอฟเฟกต์ขุดไวนะครับ ต่อมานะครับไอเทมที่ สาม จะเป็น Magic Ring of Speed ไอเทมนี้จะให้เอฟเฟกต์วิ่งไวนะครับ ไอเทมต่อมาเป็นไอเทมที่สี่จะมีชื่อว่า Magic Ring of Regeneration จะให้เอฟเฟกต์ Regeneration หรือเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเลือดแก่เรานะครับ ต่อมาเป็นไอเทมที่ ห้า Magic Ring of Resistance ไอเทมนี้จะให้เอฟเฟกต์ Resistance แก่เรานะครับ ต่อมาเป็นไอเทมที่ หก Magic Ring of Strength ไอเทมนี้จะให้เอฟเฟกต์ Strength แก่เรานะครับ หรือมันคือเอฟเฟกต์ตีแรงครับ ต่อมาไอเทมที่ เจ็ด Magic Ring of Jump Boost นะครับ ไอเทมนี้จะให้เอฟเฟกต์ Jump Boost หรือกระโดดสูงแก่เรานะครับ โอเคครับ credit บวกกับ link download addon ผมก็ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมที่ดูจบถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไป